คุณผู้ชมคะวันนี้เราตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาที่ แพปลานะคะซึ่งเป็นตลาดสหกรณ์ซึ่งวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนะคะหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีสาธารณสุขอำเภอบางคนทีแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธราชล่าพร้อมทีมคณะแพทย์นะคะมาทำการสุ่มตรวจนะคะแรงงานต่างด้าวในพื้นที่แพปลารายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ
เวลานี้การตรวจเนี่ยนอกจากที่เราจะประชาสัมพันธ์ให้คนที่มีประวัติ หรือมีความเสี่ยงในการเข้าพื้นที่สีแดงมารับการตรวจตามโรงพยาบาล 3 โรงพยาบาลของจังหวัดสมุทรสงครามแล้วเนี่ยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็น ความจำเป็นก็คือว่าเป็นมาตรการตรวจเชิงรุกนะครับ กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวและก็บุคคลเสี่ยงนะครับที่ทำงานกับคนต่างด้าวซึ่งตอนนี้เราตรวจมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็มาจนถึงวันนี้และยังจะมีการตรวจอีกหลายวัน เมื่อวานก็ไปตรวจแรงงานต่างด้าวกลุ่มที่ ทำงานในชุมชนต่างๆนะครับตรวจไปแล้ว3ชุมชนเมื่อเช้านี้ก็ไปตรวจอีก1ชุมชนนะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยเรามาทำการตรวจที่ตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลองเพราะว่าที่นี่ก็มีแรงงานต่างด้าวทำงานเป็นจำนวน1,000 กว่า 2,000 คนนะครับวันนี้ก็จะทำการตรวจประมาณ200 คนนะครับแล้วก็ ผลการตรวจเนี่ยเราก็จะประเมินควบคู่กับการทำงาน แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเราก็มีแผนการตรวจเชิงรุกไปในชุมชนคนต่างด้าวนะครับที่ทำงานในพื้นที่ของเรานะครับหลายชุมชนที่อยู่ในแผนนะครับก็คิดว่าจะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะทำให้เราได้ทราบสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีผลต่อการตัดสินใจวางแผนทำงานแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการควบคุมโรคของเราเนี่ยเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับก็คือว่า เราแยก พื้นที่เสี่ยงหรือคนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยออกต่างหากจากกลุ่มประชาชนทั่วไปหรือที่เรียกว่าล็อกดาวน์กลุ่มเสี่ยงก็คือล็อกดาวน์กลุ่มแรงงานต่างด้าวกับคนที่ทำงานกับแรงงานต่างด้าวว่าให้อยู่ในพื้นที่ทำงานแล้วก็ออกจากพื้นที่ทำงานก็อยู่บ้านพักอาศัยไม่ให้ออกไปในที่อื่นๆซึ่งอันนี้เวลาอยู่โรงงานอยู่สถานประกอบการเนี่ยเราก็จะมีนายจ้างมีผู้บริหารผู้ประกอบการเนี่ยดูแลซึ่งโรงงานขณะนี้เราให้ถึงขั้นวัดอุณหภูมิทุกวันแล้วคีย์ข้อมูลเข้ามาในระบบของจังหวัดศูนย์จังหวัดเนี่ยก็จะติดตามควบคุมได้ทั้งหมดนะครับส่วนแรงงานที่มาพักที่บ้านหลังจากทำงานเสร็จอันนี้ก็จะมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีกรรมการหมู่บ้านมีอสม.ไปดูไปตรวจสอบเพื่อไม่ให้เดินทางไปในที่ต่างๆ ในการปฏิบัติกับแรงงานต่างด้าวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนก็คือว่าเราปฏิบัติกับเขาตามหลักมนุษยธรรมนะครับไม่ได้ไปตั้งข้อรังเกียจเขาเพียงแต่ว่า ทำความเข้าใจให้ทราบว่าตอนนี้ เขาเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงเราก็จำเป็นที่จะต้องแยกหรือจำกัดพื้นที่เขาเพื่อที่จะควบคุมโรคให้ได้ซึ่งเราคิดว่าการควบคุมโรคของเราเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราตั้ง แนวทางไว้ครับ